ไปเบิ่งช่องใดอีก กูเว้าเรื่องนี้ร้อยมื้อร้อยคำเว้าร้อยคำตอบแล้ว ดูช่อง 23 นะ วันเนี้ย 11 โมงก็ดูเลย ครูเพ็ญศรีน่ะนะ ดูเลย ตลกหกฉาก หกฉากครับจานน่ะนะ กูซังเด้เนาะ หาลางเทื่อก็ได้ เจ้าอย่าไปหาเปิดเบิ่งแนวอื่น ถ้าเปิดเบิ่งแนวอื่นจะบ่พ้อข่อย ถ้าเจ้าเป็นแฟนคลับข่อย เจ้าสินำเบิ่งข่อยโลด แม่นบ่ ข่อยยินบ่ อันนี้ก็บ่ได้ติดตามแม่นบ่นี่ อยู่ดีๆ ก็มา คนแชร์ก็เลยเห็นแม่นบ่ เออ เอา เออ เที่ยงบ่ เที่ยง เออ เที่ยงนี่ นี่แฟนคลับ คุณหยังนี่ คุณจูนจูน แฟนคลับของจริง เอาจริงหนูงงมากเลยนะ ไอ้แบบว่าประเภทว่า ออกจากวงการละบ่ อัน บ่เล่นตลกละบ่ จั่งซี้น่ะ เจ้าจัก ข่อยสิถามกลับ ว่าเจ้าบ่ติดตามข่อย หรือว่าเจ้าจั่งใดนี่แหมค่ะ ข่อยอยากฮู้แหม เว้าไปเขาสิว่าข่อยอวด หรือข่อยต้องขึ้นคิวงานบ่ฮึ ข่อยต้องขึ้นคิวงานแบบดาราท่านอื่น ศิลปินท่านอื่นว่าข่อยเฮ็ดอิหยัง ข่อยบ่อยากขึ้น ข่อยเลยตนคนบ่มีงานเฮ็ด ข่อยย้านเขาว่าข่อยอวด เออ เอ้า เจ้าคือบ่เฒ่าเป็นเอื้อย เฒ่า เฒ่า แต่งหน้ากบ มอร์นิ่ง มอร์นิ่ง คนที่เข้ามานะคะ เพียงไอ้สิบ่เฒ่า ไอ้เฒ่า ตัวแรกหลักสี่ ตัวหลังหลักหกเลยเด้ อีบ่เฒ่าได้จั่งใดแล้ว เฒ่า เต้ยนั่น ผู้น้อยซื่อๆ เต้ยผู้น้อย เขาอาจจะหมายถึง แก๊งสามช่าก็บ่มีแล้วค่ะ แก๊งสามช่าบ่มีมา สามช่าหมดไปกี่ปีแล้ว 4 เนาะ 4 ปีแล้ว มันบ่มีรายการ แล้วก็บ่มี เออ รายการแล้วก็บ่มี สามช่าบ่มี แต่บ่มีข่อยเนี่ยมา 6 มา 7 ปีแล้ว แต่บ่มีรายการน่ะมา 5 ปีแล้ว ข่อยที่ออกผู้แรกเลย ข่อยออกปุ๊บก็มา พี่สมออก พี่สมออกก็มาคุณปัญญาออก เอ้ย คุณปัญญาออกก่อนต่อพี่ตุ๊กกี้ คุณปัญญา พี่หม่ำ พี่สมบ่ เรียงกันเลย มันก็ตามวาระแหละพี่น้องเอ้ย แต่ซุมื้อนี้โทรทัศน์ยังบ่มีเบิ่งอยู่ บ่ซั้นเพิ่นสิบ่มาถามดอกว่าเซาเล่นนั่นเล่นนี่แล้วบ่ คนติดมือถือ คนเบิ่งมือถือ ทุกอย่างอยู่ในมือถือเบิด ข้อยเข้าใจอยู่ ข้อยเข้าใจซุอย่างแหละ ข้อยใหญ่แล้ว ถามก็แค่ตอบ จะบ่นทำไมน้องสาว คนงาม พี่ออด อ๋อ สไตล์หนูค่ะ แสดงว่าพี่ออดออดก็เพิ่งเข้ามาดูหนูใช่ไหมคะ คนที่เป็น FC หนูนี่เนี่ย เขาจะขำกันค่ะ เขาจะไม่ซีเรียสค่ะ แสดงว่าพี่ออดออดเพิ่งมาตามหนูใช่ไหม หนูไม่ได้บ่นนะคะ นี่คือสไตล์หนูค่ะ พี่อรเพิ่งมาเจอหนูใช่ไหมคะ เลยไม่คุ้นชินกับพฤติกรรม ใช่ไหม หนูจ่มเก่ง ใช่ ช่างยอดขอบคุณมาก เห็นไหมล่ะ เขาจะรู้เลย เขาจะรู้เลย ข้อยจ่มเก่ง ข้อยเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะ ข้อยบ่มีหยังดอก เพราะว่าข้อยมักระบายออกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอาไว้กับตัวเองอะ อุกอังอยู่นำผู้เดียวเจ้าของ ระบายออกให้มันจบๆ แล้วก็แล้ว บ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผ บ่ติไผ บ่ว่า บ่นั่นบ่นี่แล้วแต่ แต่ว่าต้องตอบคำถามทุกอัน พี่ตุ๊กกี้เจริญอาหาร แม่น กินข้าวแซ่บคักค่ะ แต่ว่าพี่ก็เจริญอาหารมาหลายปีแล้วเด้ บ่ลงจักเทื่อ เวลาลาวจ่มเก่งก็ว่าแล้วเนาะ อีหลีค่ะ พี่บ่ตกปลา เออ อีหลี อีหลี แม่ไปหาลูกหลิน มื้อคืนโทรกับลูกหลินหัวสักตายทั้งรถ เดี๋ยวสิอัพคลิปอยู่ หัวว่าซั่น เพิ่นเป็นอันนี้ เพิ่นไปรีวิว เพิ่นไปรีวิวอันของนารานั่น เออ เอา หัว ก็เลยโทรไปหาเพิ่น ม่วนว่าซั่น 51 นาทีคุยกันนั่น 5 โมงแลงนอนอยู่เฮือนเพิ่น นอนอยู่เฮือนเพิ่น นี่ไงชุดไง แม่ไปหมอลำตำแซ่บมื้อใดอยากพ้อแม่ บ่ได้ไป บ่ได้ไปเลยจ้า แต่ว่าเอื้อยจัดงานนั่น จัดงานบ่อนล่าสุดก็จ้างเหมาร้านเพิ่นมาอยู่ค่ะ พี่ตุ๊กกี้กลับอุดรดูบ่ กลับทุกเดือนค่ะพี่ เดือนนี้กลับสิ้นเดือนค่ะพี่ เพราะว่าพ่อกับแม่หนู พ่อกับแม่หนู อันบ่มัก บ่รับเงินโอนค่ะพี่ เพิ่นรับเงินนั่น เพิ่นรับเงิน เอิ้นว่าหยังดี เพิ่นรับเงินสดค่ะ พ่อกับแม่หนูอะ เพิ่นรับเงินสด อัพจ้า พอได้หัว โอเค เอื้อยสิอัพแป๊บนึง เอื้อยแต่งหน้าแล้วนี่แหละ เอื้อยสิไปอัพ เพิ่นบอกทางไปเฮือนเพิ่นพุ้นเด้ อยู่เฮือนเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เนี่ย ไอ้ถามว่าบ้านอยู่ไสล่ะ บ้านอยู่กรุงเทพฯ บ่แม่นสารคามเด้ บ่แม่นท่าขอนยางล่ะเด้ เออ ดาราสาวกูน่ะ เอาบอกอีหลีเด้อ คุยกับน้องหลินน่ะ ได้หัวได้ม่วนกว่าคุยกับคนธรรมดาเด้ คุยกับเด็กพิเศษเนี่ย ม่วน มันม่วนแบบบ่ต้องคิดยากอะ บ่ต้องระมัดระวังคำเว้า เว้าไปโลด เว้าให้ได้หัวได้ซื่อ เป้าหมายคือหัวซื่อๆ นี่แหม ข้อยก็มัก ชอบตุ๊กกี้ก็ตอนโฆษณาสั้นสิว ขอบคุณหลายๆ อ้ายเอ้ย แม่น มะปราง ดาราสาวเขาเปลี่ยนไปค่ะ ดาราสาวเขาเปลี่ยนไป โทรไปสามรอบเด้จังสิฮับน่ะ เออ โทรไปสามรอบจังสิฮับ ลีลาบักคักเลย ขอนอนก่อน ขออาบน้ำ ขอกินนั่น ขอพักผ่อน กูงึด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ออยเอาผู้ใดพี่น้อง ได้ออยเอา บอกกับเอื้อยแหน่ สีสันนะ เออ ตุ๊กกี้แต่งหน้าเองตลอด บ่ค่ะ ยามใดบ่ได้มีรายการต่อ หนูก็แต่งเองค่ะพี่น้อง มันง่ายๆ อยู่ค่ะ มันง่ายๆ ที่จริงเพิ่นก็มีช่างแล้วล่ะ แต่ว่ายามใดหนูบ่ได้ซีเรียสนะ หนูก็แต่งเอง ยามใดซีเรียสก็ให้ช่างเพิ่นแต่ง น้องลินแล้วเป็นดาราสาว เขาแบบเขาเลิศ อยากให้ถึงสงกรานต์ไวๆ โอเค 16 16 เด้อ 16 เมษา วันไหลวังสามหมอ ปีนี้จวดจ้าด ม่วน ปีนี้ม่วน วันไหลเด้อ วันไหลเด้อ ม่วนอย่างเดียวปีนี้ ผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์ก็มาเป็นสปอนเซอร์เด้อ อย่าหาแต่ม่วนอย่างเดียว ตอนนี้ผมมีงานหลักคืออะไรครับ แม่ยายบอกว่า ตอนนี้ผลงานหลักคืออะไรครับ แม่ยายบอกคิดถึงอยากดู วันนี้เปิดเที่ยงเลยนะครับ เปิดเที่ยงเลยนะคะ ช่อง 23 นะคะ งานหลักที่อยากเห็นประจำก็คือ ช่องเวิร์กพอยต์ตอนนี้ 8 โมง 40 ทุกวันไม่มีวันหยุด ห้องข่าวบันเทิงค่ะ ทุกวันไม่มีวันหยุด ห้องข่าวบันเทิงนะคะ ไม่มีวันหยุดนะ ทุกวันเปิดเลย เปิดรอช่องเวิร์กพอยต์ แล้วก็วันศุกร์นะ วันศุกร์หมอลำจากศึกจักรวาลหมอลำวันศุกร์ ประกวดหมอลำแปดคณะ ศึกจักรวาลหมอลำวันศุกร์นะ วันศุกร์นะ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ หกฉากครับจานครูเพ็ญศรีนะคะ หกฉากครับจานครูเพ็ญศรีนะคะ นี่คือผลงานสำหรับคนที่ติดตามจริงๆ ก็จะทราบ บอกต่อให้หน่อยนะคะ เผื่อมีผู้ใดถาม หาเพิ่นยังบ่ทราบเด้อพี่น้องเด้อ ฝากบอกต่อให้แน่ ฝากบอกต่อให้แน่เด้อ ว่าข่อยบ่ได้ออกจากวงการ ข่อยออกบ่ได้ดอก หม่องหาเงินข่อย หม่องรวยแหม สิไปออกเฮ็ดหยัง คนร้อยแปดพันเก้า เขาอยากเข้าวงการบันเทิง ข่อยได้เข้ามาแล้ว เจ้าว่าข่อยสิออกง่ายติ ข่อยบ่ออกเด้อ ข่อยบอกไว้ก่อน ข่อยบ่ออกเด้อ ไล่ข่อยก็บ่ออก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดสิให้ ผู้ใดสิออก ออกโลด ข่อยบ่ออก จนว่าข่อยสิบ่มีแฮงลุกขึ้นมาเฮ็ดงานพุ้นล่ะ ข่อยจั่งออก อยากเบิ่งตลกหกฉาก เอ้ย ก็อยากเล่นตลกหกฉาก แต่ว่ามันบ่มีแล้วเด้ มันเปลี่ยนไปแล้ว ซุมื้อนี้คนก็เบิ่งโทรทัศน์เด้พี่ คนก็บ่เบิ่งโทรทัศน์ ชิงร้อยชิงล้านบ่ไหวแล้ว ซุคนเฒ่าแล้วค่ะ มีหนู มีพี่เท่งนี่แหละที่ไหวน่ะ หนู พี่เท่ง พี่โหน่งนะ พี่หม่ำ แล้วก็เฒ่า ชอบตุ๊กกี้เว้าลาวมาก ขอบคุณหลายๆ พี่ เอาเว้าบาปเด้อ ข้อยก็บ่ได้มักเว้าไทยเด้อ ข้อยย้านข้อยตก ข้อยย้านข้อยตกลาว ข้อยตกอีสาน มักครูเพ็ญศรี ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่ เมื่อวานหนูไประยองมาม่วนว่าซั่น เอาพี่น้องคิดเบิ่งว่าโกโฮเซลที่ระยอง คนอีสานเคิ่งหนึ่ง คนอีสานเคิ่งหนึ่งพี่น้องอยู่หั่นนั่น ข่อยเลยม่วน ข่อยก็เลยม่วน คนอีสานเคิ่งหนึ่งอยู่หั่น ข่อยม่วนแฮง ข่อยมักตลกหกฉาก ข่อยก็มักตลกหกฉาก ข่อยบ่อยากให้รายการนี้ไปเลย อีหลี แต่ว่านั่นแหละว่ะพี่น้องเอ้ย มันเป็นไปตามวัฏจักร เขาเจ้าก็ต้องจ้างคนวัยรุ่นไปก่อน แต่ข่อยยังได้มาเป็นครู เจ้าคิดเอาโลด พี่โหน่งกับข่อยเนี่ยได้มาเป็นครูเลย แต่ว่าข่อยเล่นได้เบิดเด้ ข่อยบ่ได้ติดว่าข่อยต้องรับบทแม่ บทเมีย บทหยังเด้ ข่อยเล่นได้เบิด มะเหมี่ยว สวัสดีค่ะ แม่ทำงานทุกวัน ดูแลสุขภาพด้วย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ดีแล้วครับ เป็นธรรมชาติ ข่อยกับคนไชยวาน ไชยวานใกล้บ้านหนูเด้ บ้านหนูอยู่วังสามหมอ บ้านหนูอยู่วังสามหมอเด้อ ไชยวานใกล้กัน พ่อหนูเคยแล่นรถอยู่ไชยวาน อาชีพหลักครอบครัวตุ๊กกี้คือแล่นรถสองแถวค่ะ ซุมื้อนี้เป็นรถบัส ตะกี้เป็นรถสองแถว ข่อยจบ ป.ตรี ย้อนรถสองแถวเด้อ พ่อข่อยเป็นแอดรถ ข่อยเป็นกระเป๋ารถ พี่น้อง หนองหานก็ใกล้บ้านข่อย หนองหานบ้านเดียวกันกับเพชรศิลานักมวยลูกชาย เมื่อวานนี้ไปซื้อของปลาหมึกแห้งของฝากระยองเนาะ ทุเรียนทอด ทุเรียนอันอบน่ะเนาะ ไปฝากแม่ พี่น้องเชื่อบ่ ข่อยซื้อนั่น ข่อยซื้อ 100 สมมุติข่อยซื้อ 100 เด้อ เพิ่นแถมให้มา 1,000 เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักตุ๊กกี้แฮง ข่อยมักคำหนึ่งที่ลาวบอกว่า รู้ไหมทำไมแม่ชอบตุ๊กกี้ ตุ๊กกี้กตัญญู ว่าซั่นว่า ฉลามชลมีรายการวันที่ 1 พฤศจิพี่ กับทัพหน้า นั่นแหละ ข่อยแบบ โอ้ เนี่ย พี่น้องจำไว้เด้อว่า สุดท้ายแล้วประเทศไทยยังเป็นจารีตประเพณีเก่าๆ อยู่ คนกตัญญูไปไสก็ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้เด้อพี่น้องเด้อ คนกตัญญูนี่ ข่อยเนี่ย ข่อยดีใจเพิ่น ข่อยบ่ดีใจว่า ป้าชอบตุ๊กกี้ แม่ชอบตุ๊กกี้เพราะตุ๊กกี้ตลก อันก็ยังก็ดีใจอยู่ แต่ว่าแม่ชอบตุ๊กกี้ที่ตุ๊กกี้กตัญญูนี่ โอ้ ข่อยน้ำตาสิไหล มันส่งผลอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ มันส่งผล รู้จักบ้านนาเยียบ่คะ บ่ค่ะพี่ อยู่แถวใดน้อ นั่นแหละค่ะ หนูดีใจ หนูอยากให้พี่น้องแบบกตัญญูตามมีตามเกิดเฮาเด้อ อย่าเป็นว่า หนูบอกเลยว่าอย่าไปเลียนแบบคนให้เงินพ่อแม่หลายๆ อันนั้นคือกำลังทรัพย์เขาหลาย ถ้ากำลังทรัพย์เจ้าบ่หลายเนี่ย เจ้าบ่ต้องไปเฮ็ดคือเขา เจ้าเป็นคนดี เจ้าก็ดีแล้ว เจ้าบ่ติดม้าติดกาวติดเหล้าก็ดี บ่ติดยาสูบก็ดีแล้ว ส่งผลค่ะ จะจ่มกะบ่จ่ม มีแนวอยู่ขึ้น อยู่ขึ้นค่ะ หนองกุงศรีบ้านแม่ข่อย นั่นล่ะ ข่อยสิบอกพี่น้องป้องปายเด้อว่า การสิเฮาสิเป็นลูกกตัญญูนั่น บ่แม่นว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินพี่น้อง เจ้าเป็นเด็กดี เจ้าเป็นลูกที่ดี บ่สร้างปัญหา บ่ติดเหล้าเมายา บ่ติดม้าติดหยังก็ดีแล้วพี่น้อง ดีแล้วค่ะ ข่อยอยู่บ้านวังสมอ แต่แม่ข่อยอยู่บ้านหนองแขค่ะ หนองแข หนองกุงศรี สิ้นเดือนนี้ข่อยไปเฮ็ดกฐินวัดนาอวน วัดนาอวน บ้านหนองหินค่ะ วัดนาอวน บ้านหนองหิน พ่อหนูอยู่โพนทองร้อยเอ็ด แม่หนูอยู่หนองแข แล้วสิ้นเดือนนี้ข่อยสิไปโฮมกฐินวัดนาอวน หนองหินค่ะ ว่าบาปเด้อ ข่อยเป็นคนอุดร แต่ข่อยบ่ลึงอุดรปานกาฬสินธุ์เด้ เออ แม่นค่ะ บ้านนาอวนอยู่หนองสวง แม่ มื้อนี้หนูงามบ่อีโจ้ ลูกสาวแม่ทุกคนงามเบิด งามเบิดทุกคน แต่ว่าคำถามนี้ให้ถามซุมเดียวกัน อย่าถามผู้อื่น เออ กันหมู่กูงามบ่ เพื่อนกูงามบ่ ห้ามถามผู้อื่น ถามเจ้าของ ไทเจ้าของ เพราะว่าถ้าไปถามไทอื่นน่ะ เขาบ่เห็นด้วยนำเนี่ย เขาจะเป็นทุกข์ โอเคบ่ แม่หนูงามบ่ สิถามได้ บ่ว่า ไปถามพวกเดียวกัน อย่าถามคนอื่น ถ้าถามคนอื่นน่ะ เขาจะบ่เห็นดีเห็นงามนำเฮา แม่มาสคาร่ายี่ห้อหยัง บ่มียี่ห้อ 100 เดียว อยู่ในอันแอปต่อต่อ บ่มียี่ห้อ 100 บาท 100 บาท บ่มียี่ห้อ พิมพ์ว่ามาสคาร่าขนตางอนมันจะขึ้นเลย สีทองทอง อย่าให้เอื้อยรีวิวเด้อเว้ย เขาบ่ได้จ้างเอื้อยแหม บอกว่ามาสคาร่าสีทอง มาสคาร่าสีทอง ว่าไงดีพี่ ว่าไงดีวะ มาสคาร่าขนตางอนสีทองสินะ เออ นั่นแหละ เขาบ่ได้ให้เงินเฮา เฮาอย่าไปรีวิว ซื้อก็ซื้อเอาว่าซั่น เออ อย่าไปนั่นเขา มาจ้างแท้ ทำแม่ มาเด้อ แม่น มาจ้างทำแม่ มาเด้อ มาจ้างแน่ เมื่อวานมีคนติดต่อหนูเด้อ ยาสมุนไพรแม่ญิง ไปไลฟ์สดกับน้องเจนนี่ หาคิวอยู่ เพราะว่า แม่มึงบัดนี้สิได้ไปอีหลีบ่ ตอนแรกว่าบ่ไปเด้ สมุนไพรคือจั่งยามดลูก ยาว่านอิหยังสินะค่ะ ของแพทย์สมุนไพร มาจ้างข่อย ข่อยเลือดลมดีบ่สู ข่อยเมนดีบ่ ไม่เลอะ ไม่อะไรเหรอคะ บ่ ไม่เลยค่ะ ความสวยความงามบ่มาจ้างเด้ ผัดสิจ้าง ผัดจ้างอัน มดลูก ยาว่านชักมดลูก เพราะว่า แม่มึงมานี่ เลือดลมข่อยดีบ่ เพิ่นเห็นจากไสวะ เพิ่นเห็นจากเฮาอวบอันบ่ บ่ป่วยบ่หยังบ่ฮือ ความงามความหยังบ่จ้างกูได้สู ความงามความหยังบ่จ้างกู ผัดมาจ้าง ผัดจ้างอัน ว่านชักมดลูก เพราะว่า โอ๊ย กูมันนายคนแท้เนาะบัดนี้ เอาอีหลีพี่น้อง เอาให้ได้หัวบ่เอา เห็นบ่ ยามข่อยจ่มข่อยก็จ่ม ยามข่อยม่วนข่อยก็ม่วน เพราะฉะนั้นเวลาที่ข่อยจ่มข่อยหยัง อย่าท้วงข่อย อย่าท้วงข่อย เจ้าเว้าอีสานรวบๆ เนาะเอื้อย เออ เว้าอีสานรวบๆ ยังว่า ท่านว่าอีสานนี่ถนัดคัก อย่าท้วงเด้อ ยามข่อยจ่มอย่าท้วง เพราะท้วงข่อยก็สิอารมณ์บ่ดีโลด เพราะข่อยบ่ได้เว้าแนวผิดแนวหยังสินะ ข่อยจ่มเรื่องของข่อยนะ เพราะหนูเป็นคนติดตัว ถ้าคนบ่นอะไรนักหนาสิ ข่อยสิของขึ้นโลด พี่น้องเป็นคือข่อยบ่ แบบจะเข้ามาก็บ่นเลยนะ อันนี้สิแหม ข่อยแบบของขึ้นโลด มันเป็นอิหยังก็บ่ฮู้ พี่น้องเป็นคือข่อยบ่ อีหลี จะเป็นแม่มันหยังบุ บ่นนำเจ้าของเด้อ เออ อีหลี อุตส่าห์มาฟังเรื่องตลก เข้ามาก็บ่นเลยนะสินะ เออ เออ จักข่อยเป็นหยังพี่น้อง จะเป็นคือข่อยบ่ จัก ท้วงบ่ได้เด้ คือว่าแม่เจ้าพึ่งข่อยมา แต่ว่าข่อยเว้ามาโดนแล้วจั่งซี้แหม เออ จัก เจ้าเป็นบ่สู เจ้าเป็นคือข่อยบ่ อีหลี เฮาก็เว้ามาแต่โดนแล้วแหมค่ะ เฮาเริ่มเรื่องมาแต่โดนแล้ว จังหวะเพิ่นเข้ามาผัดเป็นจังหวะที่แบบว่า ข่อยกำลังจ่มซี้แหม เออ แบบบ่แม่นว่าแบบ เข้ามาก็บ่นเลยเนาะ เข้ามาก็จ่มโลดน้องซี้นะ ข่อยสูนๆ ตัวข่อยเป็นหยัง ข่อยเป็นบ้าบ่หือ พี่น้อง พี่น้องว่าข่อยเป็นบ้าบ่ กับประเภทแบบเล่นตลกให้ดูหน่อยสิ เล่นอีหยังสู หน้ากูก็ตลกแล้ว สิให้กูเล่นหยังอีก แม่นบ่ค่ะพี่ ดินสอเขียนคิ้วซื้อแต่ไส 19 บาท 19 บาท อีฟแอนด์บอย เอานี่กูบอกแล้วเด้อสู เขาเจ้าบ่ได้จ้างจ้อย ก็ให้ข้อยได้เว้า บ่ว่าแต่เป็นปวง เออ เอาสว่านะฮือ ของข่อยใส่นี่บ่ได้ว่าเป็นของแพงเด้พี่น้อง คันใส่แล้วถืก ก็บ่คือเขาว่าคันถืกบ่เด้อ งามก็เอา ก็บ่มี บ่ได้ติดว่าสิติดแบรนด์เนม หรือว่าสิติดอีหยัง บ่ได้ติดว่าสิต้องแบรนด์เนม หรือว่า เออ เห็นหน้าก็หัวแล้ว อย่าให้เล่นเถาะตลกนั่น เห็นหน้าก็หัวแล้ว เออ พอ พอ พี่กิ๊กพอแล้ว มื้อนี้อ่านข่าว อ่านข่าวซุมื้อ พี่น้องเปิดมานี่เด้อ ฝากกระจายข่าวเด้อ เปิดมานี่ เห็นหนูยามมื้อเช้านี่ หนูบ่ได้ไปงานอีหยังเลย หนูอ่านข่าวซุเช้า พี่น้องเปิดช่อง 23 เปิดช่อง 23 ถ่าข่อยเลยตอนนี้ 8 โมงครึ่ง ข่อยอ่านข่าวซุเช้าเลยพี่น้อง จะได้บ่ต้องคิดฮอดข่อย อ่านข่าวซุเช้าช่อง 23 ต่อจากบรรจง อ่านมา 9 ปีแล้ว ทุกวันศุกร์ หมอลำ ศึกจักรวาลหมอลำ ศึกจักรวาลหมอลำเด้อ แล้วก็วันอาทิตย์เที่ยงตรง หกฉากครับจาน เอาไปเบิ่ง แล้วก็อย่ามาถามว่าข่อยหายไปไส ข่อยหายไปบ่ได้ ข่อยหายจากวงการบ่ได้ ข่อยบ่มีเงิน ข่อยต้องหาเงินหม่องนี้ รถวังสามหมอวิ่งอยู่สองอันค่ะอ้าย อันแรกคือวังสามหมออุดรธานี อันที่สองคือรับเหมาทั่วราชอาณาจักร นี่ แต่งหน้าเองเฉพาะมื้อที่บ่มีงานต่อ ถ้างานซีเรียสก็จะให้ช่างเพิ่นแต่ง ถ้างานไหนมันซีเรียสก็ให้ช่างเพิ่นแต่ง ให้เกียรติช่าง แต่งานไหนไม่มีงานก็แต่งเอง แต่งเองไม่ลำบากช่างค่ะ ภาษาแต่งหน้าลิงสู ไผจะแต่งได้ดอก บ่ได้ว่าเก่งดอกสู งามบ่ จวดจาด พอ พอ แล้วก็ใส่แว่น เห็นบ่ บ่ได้ไปไสไงพี่น้อง เอา โอ้ย หมดแล้วค่ะ ขี้มูกกะไหล อ่ะ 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 แล้วก็ข้อยก็ใส่แว่นบัดนี้พี่น้อง เรียบร้อย โรงเรียนข่อย ยามใดบ่มีงานข้อยก็ใส่แว่นพี่น้อง ข้อยต้องถนอมสายตา ใส่คอนแทคเลนส์ซุมื้อก็บ่แม่น หนูสายตาสั้นค่ะ 360 360 เอียง 180 พี่กิ๊กขอบคุณนะครับ อ่ะ ถ่ายรูป และอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่กิ๊ก ให้แป้งฝุ่นข่อยเด้อพี่กิ๊ก แล้วให้แป้งรองเท้า น้องเป็น FC เลยเด้อ อุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ ตุ๊กกี้ใส่ลิปสีหยัง ใส่ลิป อันนี้บอกแต่ชื่อเจ้าของเขาเด้อ แต่ว่าเจ้าไปหาเอาโลด พิมพ์ประภา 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 ข่อยแต่งหน้า 20 นาทีพี่น้อง แล้วข่อยจะไปเอาน้ำร้อนชงกาแฟ เนี่ย ต่อจากบรรจงเนี่ย ก็ข่อยก็สิเข้ารายการแล้วเนี่ย ผู้ใดถามหาข่อยนั่น คิดฮอดข่อยนะ เปิดช่อง 23 คุณแม่จักขวบแล้วค่ะ คุณแม่เลขข้างหน้าหลัก 4 เลขข้างหลังอันหลัก 6 ค่ะ หัวหงอกมาเลยเว้ย สวัสดีค่ะ นี่เด็กสุด นี่เบิ่งในกระจก เบิ่งในกระจกสุดนี่ นี่เบิ่งในกระจก เทรนลายจุดกำลังมา เปิดรอเลยพี่น้อง ฝากบอกต่อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดถามหาหนูว่า ตุ๊กกี้ไปไสคือบ่เห็นอยู่ในโทรทัศน์เนี่ย พี่น้องบอกต่อให้ข่อยแหน่ ถ้าข่อยเว้าข่อยสิว่าข่อยอวดข่อยอ้าง เออ ข่อยสิว่าข่อยอวดข่อยอ้างนะพี่น้องนะ เออ ข่อยบ่มักลงอันคิวงานพร้อมเด้ ข่อยบ่มักลงคิวงาน เพราะว่าข่อยเห็นใจคนบ่มีงาน ก็สิ นี่ข่อยเป็นแบบนี้ แต่ว่าหนูก็เข้าใจอยู่ ผู้ใดลงคิวงานน่ะ เพิ่นก็ต้องให้แฟนคลับเพิ่นไปนำเบิ่งนำหยัง หนูเข้าใจอยู่ แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวหนูนะ หนูเอาความรู้สึกส่วนตัวหนูเป็นหลัก หนูบ่ค่อยมักลงดอก เพราะว่ามันก็สิมีคนใกล้ตัวข่อย มันมีคนนั่นมีงานกับคนบ่มีงานเลยนี่แหมค่ะ หนูก็เก่งเห็นใจเขา
มันจะไปชม
เอาเหรอ หนูก็เห็นใจเขา หนูก็เลยบ่ลงคิว คือจั่งอันหนูให้เงินพ่อแม่นี่แหละ หนูให้เงินพ่อแม่เนี่ย หนูก็จะบ่ให้ต่อหน้าน้อง บ่ให้ต่อหน้าอ้าย เพราะว่าหนูย้านอ้ายกับน้องหนูคิดหลาย เพราะว่าคนเฮาเกิดมานี่ มันวาสนามันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
นี่คือสองขั้นตอนเด็ดเพื่อความสำเร็จของเกษตรกรครับ
หนูสิเป็นคนแบ่งสรรปันส่วนอยู่ หนูเป็นคนแบ่งสรรปันส่วนมาอยู่ว่าแบบอิหยังควรบ่ควรเห็นใจกัน เอาใจเขามาใส่ใจเฮาสิแหมค่ะ ขนาดให้เงินพ่อแม่หนูก็ยังบ่ให้ต่อหน้าอ้ายต่อหน้าน้องเลย แล้วหนูก็บอกพ่อกับแม่หนูว่า อย่าไปทวงถามเงินพี่กับน้อง เพราะว่าแค่เขาบ่เป็นหนี้เป็นสิน บ่รบกวนเงินเฮานั่นก็พอแล้ว บ่ต้องไปบอก บ่ต้องไปอยากได้ เพราะว่าหนูให้นี่ก็ให้หลายแล้ว บอกพ่อบอกแม่ค่ะ ใจเขาใจเฮา หนูก็บอกอ้ายหนูอยู่ว่าบ่ต้องคิดหลายเด้อ บ่ต้องไปหาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่ ข้อยสิเลี้ยงดอกอ้าย ให้อ้ายนั่นทำมาหากินของอ้ายไป อย่าเป็นหนี้ อย่าติดกาว อย่าดม อย่าดูดม้า อย่าหยัง อย่าลักเล็กขโมยน้อย อย่าสร้างปัญหา แค่นั้นเลย หนูบอกอ้ายหนู แล้วหนูก็บอกน้องหนูไว้ว่า บ่ต้องมาคิดว่าต้องเอาเงินให้พ่อแม่เท่าใดจั่งใด บ่ต้องมาคิด เอื้อยจัดการเองล่ะ บ่ต้องมายากนำ หนูสิบอกอ้ายกับน้องหนูแบบนี้ค่ะ ให้คนที่มีพละกำลังเขาให้ หนูเป็นคนมีพละกำลัง มีเงิน หาเงินได้ดีกว่าอ้าย หนูก็จะบอกอ้ายหนูเลยว่าอย่าคิดมาก บ่ต้องซีเรียส บอกอ้ายบ่พอบอกแม่นำ แม่กับพ่ออย่าไปทวงเงิน อย่าไปทวงเงินอ้าย อย่าไปเปรียบเทียบ ว่าน้องยังให้ อ้ายคือบ่ให้ บ่ต้องเว้า ตราบใดที่เจ้าบ่อดอยากบ่อึดเงินนี่ เจ้าอย่าไปทวงถาม อย่าไปทวงถามอ้ายกับน้อง